โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ผมชื่อเลเซีย โกโซวันนี้เราจะมาเล่นเกม Punch Hero นะครับ ก็ คือ ผมอัดแล้วครับแล้ว นะครับ เล่นกับไอตัวนี้ไปก็คือผมบอกว่าผมจะ เล่นเกม Punch Hero เนี่ยคือตัวละ part นะครับ คือถ้าต่อยชนะตัวนี้ ก็จะมาต่อยตัวนี้ใน part ต่อไป ชนะไปเรื่อยๆก็ต่อ part ไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าแพ้ก็ จะ ขึ้น part ใหม่แล้วก็ต่อยกับตัวเดิมนะครับ โอเคก็ คลิปก็คืออัดไปเมื่อกี้ render ตัดต่อเรียบร้อย ยังดีเลยครับ แต่พอมา ดูคลิปครับคลิปเสีย ตายห่าครับ ก็เลย ข้าม part ไปแล้วกันเราจะไม่เล่นตัวนี้ซ้ำแล้ว มาเล่นไอ้ดำนี่แทนครับ เราไปต่อยไอ้ดำนะครับไปครับ ไอ้ดำไอ้ดำ รู้จักป่าบัวเขียวอะบัวเขียวอะ บัวเขียวจันทร์อังคารงงงง คุณผู้ชมคงงงครับ ฉายานี้ คงจะได้มาจากการ อือหือ โอ้ย ฉายานี้ไม่ได้มาง่ายๆครับ บัวเขียวจันทร์อังคารครับ อืม อือหือเป็นไงครับ หมัดซ้ายตายทั้งเป็นครับ อ่าจะบอกชนะเลย อ่าชนะเลย อ้าว ชนะแล้วเหรอ อ้าว แค่นี้ชนะเลย What the heck อ้าว ชนะแล้ว ตัวแรกแม่งต่อยยากกว่าตัวนี้งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกับไอ้หนวดนี่เลยว่า อืมสู้มันไอ้บัวเขียวลูกพ่อ บัวเขียวอุ้ยแม่งหลบหมดเลยเว้ย อะไร อืม มึงเจอกูนี่หมัดฮุก อ้าวมึงไม่สู้กูมึงมึงไม่สู้มึงทำไมมึงสู้ ไม่ทำไมมึงไม่สู้นี่กูต่อยเฉยพอ นี่ไงสัตว์ โอ้โหนี่ไง นี่รู้ว่ากูนี่ ค่าย จันทร์อังคารเลยนะเว้ยเออ โอ้โหวันปันแมน โอ้ยหมัดฮุก นี่ครับดู ทริอ้าวได้แค่ทรู แต่กูยังมีหมัดตรงอยู่อย่าลืม โอ้ยแม่งต่อยบ้างเลย ถือว่าไม่เก่งครับ อยู่นี่ อยู่นี่ อะไร ทำอะไร ทำอะไรลูก เรียบร้อย หมัดตรง หมัดเดียว ลอยไปดิ ดูหน้ามันเละ โห มึงจะอึดกับโหดูหน้าดิ จริงใช้นวมต่อยนี่หัวแตกอะ โอ้ย หมดยกแรก ดูนี่ โอ้โห เป็นไง โอ้โห ไปดูดู ไปดีกว่า ลองดูแล้ว ไฟ อุ้ยแม่งต่อย เปิดมา อุ้ยแม่ง อุ้ยนก อุ้ยลูกไก่ อุ้ยโดน อุ้ยจะแพ้เอา นิดนึง อืม สุดยอดครับ ไม่เหลือครับ ชนะแน่นอนครับ แต่ก็เกือบตายเหมือนกันครับ โอเค โอ้โห ดูหน้าเราดิ ไอ้บัวเขียวเราหน้าแหกเลย โอเค ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์แล้วเรามาต่อยไอ้แว่นกันในคลิปหน้านะฮะ ไอ้แว่นเนี่ยแอค เราไปต่อยกันในคลิปหน้า ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ กดแชร์ด้วย โอเค นี่ไอ้หนวด ไอ้ดำ โอ้ยหน้าโหด อู้ฆ่าหมดแล้ว เหลือต่อยแว่น โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ รักนะคนดูทุกคน บ๊ายบาย